รักม่าหลับไม่สบายครับ
เพิ่งผ่านพ้นพิธีศพของกัวม่าไป ในพิธีศพก็มีพิธีกงเต็กที่แฝงไปด้วยเรื่องราวความหมายมากมาย อย่างอันนี้เขาเรียกพิธีโหลยห้วยพุ่งนะคะ ก็คือเป็นพิธีกรรมที่จะอนุญาตให้ลูกชายแล้วก็ลูกสาวเท่านั้นนะคะ ที่ผู้วายชนคลอดออกมา มาทำพิธีเพื่อที่จะรำลึกถึงคุณงามความดี แล้วก็ความทุกข์ยากของแม่ที่ต้องอุ้มท้องมา 9 เดือน แล้วก็ยังให้นมลูกด้วย น้ำแดงในถ้วยก็เหมือนกับแทนเลือดให้ลูกชายและลูกสาวดื่ม อีก part หนึ่งของงานกงเต็กที่จะต้องเป็นงานกงเต็กที่ใหญ่จริงๆ เราถึงจะได้เห็นนะคะ นั่นก็คือชวงกิมซัว เป็นพิธีที่ลูกสาวที่แต่งงานออกไปแล้วเนี่ยจัดให้ แต่ว่าจะจัดหรือไม่จัดก็ได้ คนที่มาทำพิธีก็จะแต่งตัวเหมือนพระถังซัมจั๋งนะคะ แล้วก็ถือธงวิ่งแบบนี้ ความหมายประมาณว่าวิ่งทะลุภูเขาทองค่ะ และที่ขาดไม่ได้ในพิธีกงเต็กก็คือการข้ามสะพาน การข้ามสะพานนั้นก็เหมือนกับการที่ลูกหลานเนี่ยนำดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ไปกราบพระพุทธองค์ ให้พระพุทธองค์ได้โปรดสั่งสอนแล้วก็เทศน์ลงมา เหรียญที่หยอดตรงหัวสะพานก็คือเป็นการขอทาง ถ้าถามว่าเราทำกงเต็กกันทำไม ก็เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ แล้วก็เป็นเคล็ดให้ลูกหลานเนี่ยอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรือง บ้านหลังใหญ่ คนรับใช้อาหลักเลาะและเทียตา หลังจากนี้จะเป็นคนดูแลอาม่าแล้ว ลูกหลานร่วมกันเผาทรัพย์สินเหล่านี้ไปให้อาม่าใช้ และอธิษฐานให้อาม่าเดินตามหลังพระพุทธเจ้าไป ให้พระคุ้มครองให้อาม่าสู่สุคตินะคะ
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ